สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูไก่อบซอสน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยแถม ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็ไปเอาสะโพกมานะคะ ก็เอามาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะ ร้านเขาจะแยกสัดส่วนให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหมักกันค่ะ สามเกลอนะคะ ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนผสมมีเท่านี้เองค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็มาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันของเราค่ะ ใส่ไปในหม้อได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้คือแบบว่าง่ายมากๆเลย ไม่ต้องมาทอดให้กระเด็นหรือไป จี่ในกระทะนะคะ ให้กระเด็นด้วย ปรับไปเลยค่ะ อุณหภูมิ สองร้อย องศา สิบห้า นาทีก็จะได้แบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ